สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะสำหรับ EP นี้จะเป็น EP พิเศษค่ะ ที่จะมาแชร์ 4 เทคนิคที่จะทำให้การลดน้ำหนักของคุณเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แล้วก็รับรองว่าถ้าทำตามแล้วเนี่ยเห็นผลแน่นอน ยังไงลองติดตามดูนะคะ สาวๆ หลายๆ คนที่กำลังลดน้ำหนักนะคะ แต่ยังไม่ถึงฝั่งฝันสักที วันนี้เราก็เลยรวบรวมเอาประสบการณ์ที่ได้ทำมาตลอด 2-3 ปี 4 เทคนิคที่ตัวเองเนี่ยใช้แล้วก็ได้ผลจริงๆ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำเลยก็คือการกำหนดเป้าหมาย อันนี้คือข้อแรกเลยนะคะที่เราจะต้องทำ เพราะว่าการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยจะทำให้เราสามารถเดินไปสู่ จุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของเราได้ เพราะว่าต่อให้เราตั้งใจไว้แล้วว่าฉันจะลดน้ำหนักแต่ไม่มีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน หรือว่าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยเราอาจจะ เลี้ยวไปทางอื่นก่อนก็ได้ ถ้าเกิดว่าตั้งใจที่จะลดน้ำหนักแล้วจริงๆ หรือว่าตั้งใจที่จะคุมอาหารเพื่อสุขภาพหรือว่าเพื่อให้รูปร่างของเราเนี่ยดีขึ้นในเวอร์ชั่นของเราเนี่ยก็จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน รวมทั้งกำหนดกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน อย่างเช่น อีก1เดือนข้างหน้าเนี่ยเพื่อนชวนไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทะเลอยากใส่บิกินี่สวยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพุงมันจะยังห้อยๆย้วยๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะตั้งเป้าหมาย 1 เดือนหลังจากนี้ 30 วันหลังจากนี้เนี่ยฉันจะตั้งใจลดน้ำหนักโดยการคุมอาหารออกกำลังกาย แล้วก็งดหวานงดของมันของทอดไปก่อน ซึ่งถ้าหลังจาก 30 วันที่เราได้พยายามไปแล้วอะค่ะ ต่อให้ตัวเลขบนตาชั่งมันยังเท่าเดิม หรืออาจจะเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำด้วยปัจจัยยิบย่อยอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเราจะ ให้โฟกัสตรงที่เป้าหมายของเราก่อนว่า 30 วันตรงนี้เนี่ยเราได้ทำเต็มที่แล้วหรือยัง แล้วรูปร่างหลังจากวันแรกวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 30 เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง อยากให้มองตรงความเปลี่ยนแปลงของรูปร่างไม่ใช่น้ำหนักหรือว่าตัวเลขบนตาชั่ง เพราะฉะนั้นการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน ด้วยกรอบระยะเวลาที่ชัดเจนแบบไม่กดดันเกินไป ไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เราไปถึง จุดหมายหรือว่าการลดน้ำหนักของเราก็จะง่ายขึ้นด้วยการตั้งเป้าหมายนั่นเองค่ะ อย่างที่2ค่ะก็คืออาหารนั่นเอง ในเรื่องของอาหารเนี่ยเป็นทั้งสิ่งที่ง่ายมากและก็ยากมากเช่นเดียวกันนะคะ หมายถึงว่าถ้าเราสามารถที่จะคุมอาหารได้ มันก็จะทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยง่ายขึ้นถึง 70-80% เลยค่ะ แต่บางคนก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าทำงานออฟฟิศทำงานไม่เป็นเวลาเป็นกะนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ หรือไม่สามารถที่จะทำอาหารเองได้ แต่จะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารกินเอง คลีนหรือไม่คลีน ไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง หรือแม้กระทั่งบุฟเฟ่ต์หมูกระทะเนี่ย เราสามารถที่จะ เลือกรับประทานได้เพื่อที่จะให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นให้บรรลุเป้าหมายนั่นเอง อย่างเช่นการรับประทานอาหารตามสั่งอาจจะเลือกสั่งที่ไม่ผัด ไม่มัน ไม่หวาน และก็ไม่ต้องปรุงเยอะ อย่างเช่นซุกี้แห้งไก่ แล้วก็ให้เขาแยกน้ำจิ้มมาค่ะ แล้วเราก็เลือกจิ้มแค่นิดเดียวแบบพอกรุบกริบก็พออาจจะมีเมนูอื่นๆ อย่างเช่นเกาเหลา อาจจะปรุงพริกมะนาว น้ำปลานิดหน่อย น้ำตาลลดน้อยลงนะคะ ซึ่งสัดส่วนการรับประทานอาหารนะคะ ก็คือให้จำไว้ง่ายๆนะคะว่าโปรตีน 50% ของจานในแต่ละมื้อพยายามที่จะ balance ให้อยู่ที่ประมาณนี้ 50 40 10 นะคะ ก็คือเน้นไปที่โปรตีน ลดแป้ง ลดน้ำตาล แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวพวกของวิตามินผัก เกลือแร่ หรือว่าไขมันดีเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปทานอาหารตามสั่งเราก็จะสามารถเลือกได้แล้วว่าควรจะกินอะไร มาถึงเทคนิคที่ 3 ค่ะ นั่นก็คือการนอนหลับพักผ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็ควรจะเป็นการนอนที่มีคุณภาพด้วย หมายถึงไม่ดึกจนเกินไป อาจจะเลื่อนระยะเวลานอนให้เร็วขึ้น แล้วก็ตื่นให้เช้าสัก 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆ ก็พยายามที่จะนอนให้ได้สัก 6 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งการนอนหลับเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่เราไปใช้ชีวิตประจำวันมาทั้งวัน เพื่อที่จะให้ร่างกายและระบบเผาผลาญต่างๆของเราเนี่ยค่ะทำงานให้เป็นปกติตื่นเช้ามาก็จะได้มีแรงต่อในการทำงาน การออกกำลังกาย แล้วก็มีพลังในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็เทคนิคที่ 4 ค่ะ เทคนิคสุดท้ายของเราก็คือการออกกำลังกาย ทำไมต้องออกกำลังกาย หลายๆคนบอกว่าโอ้โหเหนื่อยมาก แค่การคุมอาหารก็ยากแล้ว กว่าจะมีเวลานอนก็แทบจะไม่พอ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจึงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับทุกคน แต่ว่าอยากจะให้ลองปรับหรือว่าลองแบ่งเวลาสักประมาณ 5 หรือ 10 นาทีนะคะ ลองเริ่มต้นดูก่อน อาจจะเป็นการเดินเร็ว ในช่วงเช้าหรือช่วงหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะจัดสรรเวลาตรงนี้ในการลองออกกำลังกายหรือว่าขยับร่างกายของเราให้มากขึ้น หลังจากที่เราทำงานมาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามันเหนื่อยล้ามากเกินไป อาจจะเปลี่ยนไปออกกำลังกายตอนเช้าแทน อาจจะตื่นให้เร็วขึ้นสัก 10 นาที ออกมาเล่นโยคะเบาๆที่ห้อง หรือว่าขยับแข้งขยับขาจะช่วยให้ร่างกายของเราเฟรชขึ้น ก็อยากจะให้ลองออกกำลังกายดู เพราะว่าหนึ่งเลยมันจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยพัฒนาในด้านของกล้ามเนื้อ ซึ่งถ้าเรามีกล้ามเนื้อเยอะมันจะช่วยให้ร่างกายของเราเผาผลาญได้มากขึ้น เหมือนเป็นเตาเผา ถ้ากล้ามเนื้อเยอะกินอะไรเข้าไปมันก็จะช่วยเผาผลาญได้มากขึ้น ไม่มีการไปสะสมตามต้นแขน ต้นขาหรือว่าหน้าท้องของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะออกกำลังกาย ก็เลือกกิจกรรมที่เราถนัดและก็เหมาะสมกับเวลาของเรา อาจจะเป็นการ cardio โดยการวิ่ง ปั่นจักรยาน หรือว่าการว่ายน้ำ กระโดดเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย หรือถ้าใครไม่สะดวกที่จะออกกำลังกายหนักๆ อาจจะเป็นในด้านของปัญหาสุขภาพน้ำหนักตัวเยอะมีปัญหาด้านของเข่า อาจจะปรึกษากับทางคุณหมอก่อนก็ได้ ซึ่งการออกกำลังกายโดยที่ไม่ใช้แรงต้าน ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาในด้านของรูปร่างของเราได้เช่นเดียวกัน แต่หลักๆเลย หลักใหญ่ใจความในการออกกำลังกายก็คือ เพื่อให้กล้ามเนื้อของเราอะค่ะ มันกระชับขึ้นไม่ย้วย ยิ่งในกรณีที่คนที่มีน้ำหนักเยอะ แล้วน้ำหนักลดลงอะค่ะ ถ้าไม่ได้มีการออกกำลังกายควบคู่ มันอาจจะมีการ หย่อนคล้อย หรือว่าเป็นแบบ มันไม่กระชับอะค่ะ อาจจะเหี่ยวๆย่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะไม่สวยเวลาที่เราแต่งตัว หรือว่าอาจจะแบบเปิดนิดเปิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ผู้หญิงอะเนาะก็อยากจะแบบว่า และนี่ก็คือ 4 เทคนิคดีๆ ที่ใช้แล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ นำมาแชร์ให้กับทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะคะ เรามาทวนกันนิดนึง 4 หลักใหญ่ใจความก็คือ 1 ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน กำหนดกรอบระยะเวลาของเราให้ชัดเจน อย่างที่2ก็คือการคุมอาหาร ก็คือเน้นโปรตีน low carb low sodium นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ดื่มน้ำให้เพียงพอ สังเกตจากสีปัสสาวะก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ใสๆหรือว่าเหลืองอ่อน อันนี้คือใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าสีส้มหรือว่าออกไปทางเข้มๆเลยเนี่ย อันนี้ต้องดื่มเพิ่มนะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยกินไปเถอะค่ะ ยังไงก็ไม่อ้วน ดีต่อระบบเผาผลาญ แล้วก็การขับถ่ายของเราด้วย ส่วนอย่างที่3ก็คือการนอนหลับพักผ่อน 6-8 ชั่วโมง และนอนให้มีคุณภาพไม่ดึกจนเกินไป แล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่4ค่ะ ก็คือการออกกำลังกาย ออกยังไงก็ได้ให้สนุกหากิจกรรมที่เหมาะกับเราค่ะ ยังไงแล้วเนี่ยก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคดีๆที่อยากจะแชร์ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเจอกันปีหน้านะคะ